ตูดหน้าใส่กันโลด
ตูดหน้าใส่เลยบอกว่า
เออตูดหน้าตูดบ้านใส่กันโลด
เฮ้ย
เมื่อมาเลยเจ้ามือพุทธสิขายเรียกน่ะ
เออ
อืม
ยกเจ้ามือมาไว้โลด
ไปข้างๆพ่อเลยบ่
เอาไว้คางคางพุทธซื้อน่ะนะเพราะเอาตัวนี้ละว่าซั่น
โอ้ โอ้
เออ
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
ว่าให้เงินมาให้เตรียมถุงส่งเงินเบิ่งแหม่เงินมีแต่เงินตัวอยู่หั่น
ปาด โอ้
อา
บัญบัญชีมันเตรียมอยู่ไปเฮ็ดบัญชีใหม่อยู่นี่
โห บอกเลขเขาถูกบ่พ่อ
สวัส
ก็แบบบอกเลขเถอะเพิ่นสิให้เงินสิบ่ครับบ่บอกเถอะ
โอ้ถูกตัวใดบ่หั้น
โอ้สองตัวเออ ถูกตัวไหนพ่อ
ฮะ
ถูกตัว
ถูกตัวไหน
เออบ่บอกมันถึงตัวนี้
ใดบ่
ลูกตั้งกล้องแทบไม่ทันเลยนี่
ถึง อ่า
เขามาเอาอยู่วัด
เอาเขาเจ้ามาแล้วว่าหั่นเขาเจ้าก็มา
โอ
อื้ ม ได้เงินหลายหลายว่าติ
เออมันมวยซุ่มมันบอกว่าหาแกมามือมวยซุ่มมัน
โอ้ยามมื้อมวยซุ่ม
เนาะ อ่าโอเคจัง
โอเคแล้วครับพ่อ
ได้ไป
ค่ะ
อ่ะ
อืม
ไว้ดีกันบ่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
อ่าหวัดดีหวัดดีหวัด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ดีหวัดดี
สวัสดีจ้
ับผม
FC เอ่อแอดมินอ่าทั่วโลกทั่วประเทศ
า
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศทั่วโลกเนาะ
ค่ะ เป็นหยังคือเปียกออดยอดมื้อนี้
มื้อนี้เฮ็ดงานเฮ็ดงานวัดนี่ก็ทั้งลงน้ำเฮ็ดแพเนี่ย
โอ้เฮ็ดแพกลาง
ครับ
เออเฮ็ดแพกลางน้ำแล้วก็นี่เด้เฮ็ดเอาแก่ทอทอรถยังต่อดากกันอยู่
น้ำ อืม ค่ะ
อ
โอ
ผู้ฟั
ื
้
งติดลมติดขี้ตมไปเอาเอา
ม
อืม
เสือกไปลากไปดึงกันขึ้นมา
ครับ
เพิ่นเพิ่นให้ทอมาตั้งแต่บะแดงที่บุญรักเนาะ
อืม
อ่าให้ให้มาพุ่นให้ท่อท่ออันอันนี้
คุณพ่ออิหยังเกาะรึ
เออ พอทำฟันแม่น
พ่อธรรมเนาะ
โอ้พ่อทำฝันแม่น
อืมพอทำฟันแม่น เออบ่ได้ฟัน
งวดนี้ฝันแล้วบ่ค่ะ
ฝันแล้ว อืมฝันแล้ว
ฝันว่าจั่งใดจ้าบัดนี้
ฝันว่าไปใส่เบ็ดงวดนี้ฝันไปใส่เบ็ด อันไปใส่เบ็ด มันเป็นคือบ่อบ่อน้ำอะนะ
ค่ะ
บัดนี้เฮาไปใส่ใส่รอบบ่อใส่เบ็ด แต่ว่าปลาถือวันคู่หลัง
ค่ะ โอ
ถือเบ็ดนะ
้
อ่าฮะบัดนี้พอก็เลยง่ายๆได้ตีบ่อมันมันกลมๆมันก็เป็นศูนย์นะ
จ้า
อันบัดนี้เบ็ดก็เป็นเจ็ดปลาก็เจ็ดคือเก่าเพราะว่ามันเป็นปลาคอปลาซุมนั้น
ตีตัวใดเกาะ
เอ่อตีเจ็ดศูนย์เจ็ด
ตัวเดียวเนี่ย
โอ้ตัวเดียว
โอ้โห
ฟันธงเลย
อืม
บ่เคยให้เลขหลายตัวเด้ให้ให้ตัวเดียวงวดเอ่อมันมีงวดหนึ่งที่มันออกมาหลุยหนึ่งซีนบ่
ครับ
ยังจำได้อยู่เด้
ครับ ครับ
ครับ
แต่ว่ามันไปออกอยู่พุ่นเด้บัดนี้มันไปออกเลขรางวัลเฮาไปตามแต่รางวัลที่หนึ่งแมันบ่มันไปออกรางวัลที่สองที่สาม
ธนาคาร
อืม
มันไปออกอยู่พุ่นออกครบบัดนี้ก็ก็มันก็ไปได้ส่วนนั้นเขาเจ้าก็ไปซื้อ ไปซื้อลอตเตอรี่แม่นบ่ไปซื้อเอา หนึ่งสี่แต่ว่าบังเอิญไปถือรางวัลก็เลยได้เงิน
ครับผม
ได้เงินเพิ่นก็โอนมาให้กันเฮาก็ได้เฮ็ดนี่แหละเฮ็ดวัด แต่ว่าไปแกะไปแก้ไปค้นเอาท่อนี่สามสามเที่ยวสามเที่ยวเด้มื้อนี้
ครับ
ที่ไปค้นท่อเพิ่นให้มาแต่พี่บุญรักนี่
ครับ
ให้ท่อแล้วเงินมันก็มาในเงินในกระเป๋ากางเกงบัดนี้มาเทื่อละเทื่อละร้อยผู้ละร้อยสองร้อยสามบัญชีมันเต็ม
อืม
เงินบัญชีซี่เต็ม เต็มเมื่อวานนี้ไปพี่บุญรักษ์พี่บุญรักษ์เล่มมันเบิดเพิ่นเลยบอกไปเฮ็ดจุมเสาว่าซั่นบ่ทันได้ไปมันติดเสาร์อาทิตย์
เขาถือเบิดบ้านได้ติพ่อ
ถูกงูถูกหลายเด้
ถูกหลายจนบัญชีเต็ม
เต็ม
อ่า
โอ้ย
บัญชีเต็มบ่แม่นเงินหลายเด้ก็มีร้อยก็มีสองร้อยแล้วแต่ผู้ศรัทธาเนาะเพิ่นให้มาเนาะ
สม สมุดเต็มเนาะพ่อเนาะ
แม่นๆๆๆไอ้
ศูนย์เจ็ด
อืม
ฝันเทียเดียวบ่ค่ะ
ฝันเทื่อเดียวเอาไปบ่ถือแต่ลักหัวอย่าให้เขาเจ้าว่าเด้อไปติดลักหัวให้ลักหัวซื้อนำให้มันถือนำพร้อม
โอ
ครับ
้
เออให้ถือว่าลักหัวเนาะ
โอ้ เลขพ่อนี่ถ้าเกิด
ไม่
บอกไปแล้วคืออั้นเลย
อั้นนั่นแหละ
ป๊าด
ตั้งแต่เลขบ่ได้ออกอันช่อง YouTube ช่องอันนี้ แค่ฝันซื่อๆนี่
ครับ
เว้าสู่ชาวบ้านฟังยังอั้นแล้วเลขหั้นน่ะ
บ้าเลขพ่อนี่นะ
เออ
ส่วนมากให้หลายหางไหมครับพ่อ
ให้เท่านี้
เม็ดเดียวนี่
เม็ดเดียว
เจ็ดศูนย์เจ็ด
โดดๆเลย
โอ้
แค่ฝันซื่อๆนี่บ่ทันออก YouTube บ่ทันอั้นแล้วเลขหั้นน่ะ
เลขพ่อนี่นะ
อืม
ถูก
ถ้าเกิดได้ยินว่าเป็นเลขของพ่อทำฝันแม่นคืออั้นแล้ว
จักแค่ได้ยินหรือบ่ได้ยินบ่ได้เว้าบ่ได้คุยบ่ได้เว้าสู่ผู้ใดฟังเดะ
เออ
เออ
แต่ว่าเราฝันแล้วฝันแล้วว่าสิเจ้าของเก่งไว้สิซื้อเอง
ครับ
คิดว่าอยากซื้อเอาเอง
อืม
อั้นท่าเลย
โอ้มันดังแฮง
อาความฝันน่ะแปลก
อืม
ปานมันรู้ในความฝันเรามันอั้นก่อน
โอ้
ว่ามันนอนฝันนำเรา
แล้วเจ็ดศูนย์เจ็ดจะไม่อั้นบ่ล่ะพ่อ
จักแหล้วเราก็บอก
โอ
เอาบัดนี้โค้งสุดท้ายให้มามื้อใดพ่อ
้
ก็ยังยังบ่รู้เดะโค้งสุดท้ายแต่ว่าอันนี้ฝันตั้งแต่ต้นๆเลยเดะ
อืม
อ่าเริ่มตั้งแต่ต้นๆมาเลย
คันบ่ทันมีไผมาถ่าย
ยัง
อ๋อ
มีเขาเจ้ามา เขาเจ้ามามามื้อนี้เดะเขาเจ้ามามื้อนี้
มันก็ได้มีคนมาถ่ายมื้อนี้ล่ะว่าแต่โชคดีเลยเนาะได้ดีเนาะ
อา อา อา
หางเดียว
อา
จักเปอร์เซ็นต์ก็จ้ะ
ตอนนั้นเลขมันมีหลุด เลข14น่ะหลุดเดะ
อืม
หลุดบ่เข้าเลย14กับ อัน264นั่นหลุด เลขหลุดเลย
ครับ
เลขตะเคียนบ่ตะเคียนแม่ชีนี่หลุด แต่ว่าเลขงวดที่ถัดมานี่ นี่นี่เงินเงินหลังคาอยู่นี่
อืม
ค่ากระเป๋าอยู่นี่
เออคาอยู่นี่บัญชีเต็มนี่
โอ้
โอ้
สุดยอดสุดยอด
ขนาดนั้นเลยบอกพ่อ
งวดก่อนบ่เห็นเนาะครับบ่ได้
อา เพิ่นมาให้เทื่อละนิดเทื่อละหน่อยผู้ละ100 200 300เขาเจ้าให้เองจั่งได้มาเฮ็ดวัดนี่
อืม
เออ
เด้
โอ
ได้มา
้
นี่บ่โตนี่ตินี่
สร้างวัด แม่น
ถูกบ่
นี่ๆตัวนี้ ตัวนี้พี่น้องนี่เลย
ยกขึ้นอีกไหม
อืม707
อื
นี่
ม
เจ็ดศูนย์เจ็ด
นี่นะ อ่าถูก
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดเจ็ด
เม็ดเดียว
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 โอ้ย
อืม
สามตัวบน แต่ว่ากันบนล่าง
มีล้านซื้อล้าน มีแสนซื้อแสน
โอ้
โอ้
บ่มีผู้ใดจ่ายแทนเด้ผู้ใดซื้อผู้นั้นได้เงิน
อ
นี่
ื
อืม
ม
เม็ดเดียวโคโลเลย707
ครับ
บุญธรรมฝันแม่น
เนี่ยแค่นี้
มีวงกลมไหมพ่อ
บ่มี นี่ชัดเจน
ชัดเจนเลยเนาะ
อืมเฮาอยาก นี่ อยากเบิ้ลอยากโต๊ดอยากเต็งอิหยังนี่ แต่นี่ตัวตรงนี่
อื
707ตัวตรง
ม
ในฝันนะ
ครับ
อ่า ตัวตัวฝันเลยฝันแท้จริงเลย คือ 7
มีล้านเอาล้าน
ให้ให้ซื้อ
มีแสนเอาแสน
707
เท่าใดก็พ่อ
เอ๊ะเอาลงก่อนพ่อ
ซื้อจนเขาเซาขายให้เฮาพุ่นน่ะ
อ่ะผมขอเนี่ย
อืม
งวดนี้ไหม
งวดนี้แหละซื้อ707ซื้อจนเจ้ามือบ่ขาย
เอาดังๆเนี่ยพ่อ
ซื้อจนเจ้ามือบ่ขาย
ตัวใดค่ะ
อืม
สั้นเอาเจ้ามือ
พ่อ
707
เจ็ดศูนย์เจ็ด
เจ็ดศูนย์เจ็ด
อ่า
ปาด
ซื้อแล้วอุ้มเจ้ามือมาไว้ข้างข้างเลย
อ่า
ข้างๆพ่อเนาะ
อ่าถูก
แน่นอนนะ
อ๋อชัดเจนเนาะ
เอ
ครับ
เอาเอาซ้ำเนี่ย
อ
แปลว่าคัน
เป็นประโยคบอกเล่าในความฝันเคยฝันมาแล้วก็เคย เคยให้แล้วเคย หลายคนที่เคยถูก ถูกจนได้สร้างวัด สร้างหลายวัดเอาเด้
อื
ตูดหน้าใส่โลด
ม
โอ้ยตู้เสรวดบ่ต้องย้าน
ฟันเม็ดเดียวตัวใดก็พ่อ
อืม 707
มั่นใจ
มั่นใจ
โอ
อ่า เกินล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่า
้
นี่ เงินเพิ่นโอนมาก็โอน ผู้โอนก็โอนมันยังโอนอยู่เด้
ยังโอนบ่หมด
ครับ
โอนยังบ่หมดได้เฮ็ดนี่ นี่สิสร้างวัดนะออกพรรษาสิสร้างเฮ็ดศาลาให้หลังนี้เด้
ให้ให้สาวหัวซื้อน้ำบ่พ่อ
เออจังบอกว่า ไปเขียนติดห้อยไปลักหัวพุ่น
ไปหยัง
เดี๋ยวเขาเจ้าสิว่า โอ้ย คนชาวบ้านนี่ถือเบิดบ้านบ่ถือแต่ลักหัวว่าซั่นอย่าให้เขาเจ้าว่าให้มันถือฮอดลักหัวเพิ่นเด้
โอ
โอ้โห
้
สิถือฮอดเสารั้วเลยนะ
เออ
ขนาดนั้นเลยบอกพ่อ
โอ้ขนาดนั้นเด้
โอ้
มันชัดเจน
เออ
แม่นบ่
ครับ
เฮาให้
เอาเอาไปติดเสาหัวไว้เลยมันวะ
เฮาให้ให้เพื่อหยังก็ปลดทุกข์ให้ซุคนน่ะ
อืม
ครับ
หลายคนก็อยากได้เงิน
เออ
ให้ถูกซะ
ครับ
อ่าเอาเน้นๆเลยงวดนี้707 เด้อ
อืม ครับ
ฝันเลขฝันซื่อๆเนี่ยบ่มันเลขบ่ไปเฮ็ดเอาบ่ต้องไปคุยกับกองสลากนี่หยังฝันซื่อๆเนี่ยแต่มันแม่น
ครับ เจ็ดศูนย์เจ็ด
อืมเพิ่นเลยเอิ้นฉายาให้พอทำฝันแม่น
โอ
พอทำฝันแม่น
ถูก
ฉายา
้
ว่าทำฝันแม่น
เจ็ดศูนย์เจ็ดเม็ดเดียวนะพ่อเนาะ
เม็ดเดียว อ่ะ
อืม
เอาเอาสั้นละ
ครับผม
ไปเฮ็ดอัน
ปูกำลังจะไปไหนครับ?
วัด